สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปาชวนมาดองเหล้าบ๊วยกันค่ะ ต้นปีแบบนี้นะคะ ก็เป็นฤดูบ๊วยนะคะ ซึ่งปลาสั่งมาจากทางภาคเหนือนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะบ๊วยพวกนี้ก็จะปลูกในภาคเหนือที่มีอากาศหนาวนะคะ ได้ดีกว่าภาคใต้ ภาคใต้ยังไม่ยังไม่เห็นมีใครปลูกนะ ปลาเชื่อว่าเอ่อภาคเหนือน่าจะอากาศเหมาะสมมากกว่านะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เราเอาบ๊วยที่ได้นะคะนำไปล้างค่ะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันหรือว่าใบมีดปลายแหลมนะคะมาใช้มีดแกะสลักนะคะ แกะเอาขั้วที่ขั้วของบ๊วยค่ะออก หรือว่าถ้ามีรอยตำหนิก็คว้านเอาออกนะคะ ที่ของปลาออกเหลืองๆเพราะว่า อ่าบ๊วยมาหลายวันแล้วเนาะแล้วก็เลยเริ่มสุกแล้ว ก็ทีนี้ก็ต้องรีบดองกันแล้วค่ะ ปกติบางท่านก็อาจจะดองตอนเขียวๆเนาะก็ได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเขียวหรือจะเหลืองก็อย่าให้มันเน่าอย่างเดียวนะ ก็เลือกที่ มีตำหนิน้อยๆหน่อยก็แล้วกัน ถ้าสมมติช้ำเยอะก็คัดออกนะคะ อาการทำก็คือเราจะ วางนะคะบ๊วยสลับกับน้ำตาลกรวดนะคะ โดยบ๊วยหนึ่งโลนะคะ ใช้น้ำตาลกรวดห้าร้อยกรัมหรือว่าครึ่งกิโลนะคะ ส่วนถ้าใครชอบหวานเยอะๆก็อาจจะใส่บ๊วยหนึ่งโลต่อน้ำตาลหนึ่งโลด้วยก็ได้นะคะ แต่ถ้าหวานมากตอนรับประทานก็อาจจะผสมโซดาหรือว่าเครื่องดื่มที่เราชอบแล้วแต่ความถนัดนะคะ ก็เนื่องจากลูกนี้นะคะ มีต้องควานเนื้อเยอะก็ลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติบ๊วยเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มสุกและบ๊วยก็จะฝาดน้อยลงมีความอมเปรี้ยวนิดๆนะคะบ๊วยที่ปลาได้มานะคะ ส่วนลูกเขียวค่ะ เคยชิมมันจะฝาดเยอะมาก ก็เลยกลายเป็นว่าไม่นิยม ทานสดนะคะ ส่วนใหญ่เอามาทำบ๊วยดองเหล้าหรือว่าเป็นเซรั่บบ๊วยนะคะ ก็เป็นอย่างทำอย่างนี้ค่ะ ประมาณ สี่ชั้นนะคะ ก็จะได้ของปลาทำไปสองโลนะคะ บ๊วยสองโลน้ำตาลก็เลยประมาณหนึ่งโลค่ะ ก็พยายามเลือกน้ำตาลกรวดที่มีคุณภาพขาวใสนะคะ เราก็จะได้บ๊วยดองที่มีน้ำใสนะคะ โดยระยะเวลาการดองก็จะดองประมาณหนึ่งปีนะคะ โดยระหว่างปีเนี้ยสักสามเดือนอาจจะเปิดมาคนน้ำตาลหรือว่าเช็คดูนะคะ บางทีของปลาปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยถึงหนึ่งปีค่ะ บางทีก็แอบแวะชิมหน่อยค่ะ สามเดือนหกเดือนรสชาติได้แล้วก็แอบชิมนิดนึงนะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าความอดทนของใครมากกว่านะคะ ปีนี้ดองเยอะหน่อยปกติค่ะ ปลาดองปีละโล แต่ว่าไอ้โลนึงบางทีไม่ถึงหรอกเสียซะก่อนด้วยความที่เราไม่มีเวลานะคะ ก็ใครที่อย่างนี้แล้วกันใครที่คิดอยากจะดองนะคะ แนะนำว่าก่อนบ๊วยจะมานะคะ เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะ โดยเช่นอาโหลดองอ่าเหล้าแอลกอฮอล์ที่เราจะดองนะคะ แล้วก็น้ำตาลกรวดนะคะ มาถึงก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ การล้างนะคะ แนะนำว่าอ่าแช่น้ำไว้สักพักหนึ่งนะคะ อาจจะสิบห้านาทีครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เศษ ความสกปรกของบ๊วยนะคะหลุดออกได้ง่ายนะคะ แล้วก็พอล้างสามสีน้ำสังเกตดูค่ะน้ำที่เราล้างยังขุ่นไหมถ้าขุ่นก็แปลว่าก็ต้องล้างจนน้ำใสอะค่ะเพราะว่าเวลาถ้าเรายังขุ่นอยู่เวลาเราแช่จริงๆอะน้ำเหล้าของเราก็อาจจะขุ่นได้เนาะ ก็พอเริ่มพอเริ่มแบบ น้ำใสแล้วก็ตั้งไว้สะเด็ดน้ำของปลาก็ใส่ตะกร้าอย่างที่เห็นเลยค่ะให้เขาผึ่งให้แห้งนะคะพอรู้สึกว่าแห้งแล้วก็โอเคเอามาใช้ได้นะคะส่วนโหลค่ะเรื่องความสะอาดนี่ก็เป็นปัจจัยหลักนะคะที่บางคนอาจจะอุ้ยหนึ่งปีไม่เสียหรอเป็นราไหมอะไรอย่างนี้นะคะโหลแก้วนะคะที่เราใช้ก็จะต้องมีการผ่านการฆ่าเชื้อโดยการอาจจะเป็นต้มน้ำร้อนหรือว่าลวกน้ำร้อนหรือว่านึ่งก็ได้นะคะในวันนี้ค่ะ แอลกอฮอล์ที่ปาใช้นะคะก็จะเป็นโซจูนะคะกลิ่นแอปเปิลพีชนะคะก็ที่ใส่เงี้ยคือจะได้ความหอมอะเคยปกติก็คือบางคนอาจจะเป็นกลิ่น original อะไรก็ได้นะคะแต่ส่วนตัวชอบแบบผสมนิดนึงจะได้แบบความหอมหวานนะคะแล้วก็วอดก้านะคะขนาดหนึ่งลิตรนะคะอืม ก็ใส่สลับกันไปนะจริงๆใส่อันไหนก่อนก็ได้นะไม่ได้ซีเรียสนะไอ้เรื่องเหล้าเนี่ยแต่ว่าปาก็คิดเอาเองนะคะเพราะว่าเราอะ ตอนโหลเราวางอะมันต้องวางนิ่งๆถูกไหมคะพวกแอลกอฮอล์พวกนี้บางทีอาจจะยังไม่ได้ผสมกัน แต่ถ้าเราเอาวอดก้าอย่างเดียวอะค่ะปากังวลในเรื่องของกลิ่นอาจจะแรงไปอะค่ะจริงๆพอหนึ่งปีมันอาจจะไม่ไม่แรงนะแต่ด้วยความที่แบบเราอะเรารู้ตัวว่าเราคงจะแอบเผลอใจนะคะแอบกินไปก่อนหนึ่งปีแน่นอนก็เลยขออนุญาตผสมโซจูนิดนึงจริงๆโซจูเนี้ยค่ะพอสังเกตแล้วอะแอลกอฮอล์ไม่ถึงสี่สิบนะคะก็คือจะเป็นแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองแล้วแต่ยี่ห้อเนาะแต่คำแนะนำของอ่าหลายๆท่านหลายๆ บทความหลายๆเว็บเขาจะบอกว่าเอาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะก็กำลังดีนะคะเพราะว่าถึงเวลาแอลกอฮอล์พวกนี้ก็ระเหยแหละอืม ทีเนี้ยค่ะก็ส่วนหลักสำคัญนะคะในการดองเหล้าบ๊วยที่ปาอวก้าด้วยก็เพราะว่าพูดตามตรงค่ะโซจูแพงมากซึ่งถ้าใครที่แบบไม่ได้ชอบแอลกอฮอล์ที่ความเข้มข้นจ๋าก็อาจจะ เขาเรียกว่าอืม เอาใน โซจูอย่างเดียวก็ได้แล้วเพิ่มตาลน้อยหน่อยก็จะกินง่ายขึ้นก็จะคล่องเนาะอ่ะ ทีนี้ค่ะรู้สึกว่าเอ้ย โหลมันมีที่ว่างอะ <laughs> ก็เลยจำได้ว่าที่บ้านนะคะมีเหล้าขาวเหลือจากตอนไหว้เจ้านะคะเหลืออยู่ก้นๆก็ผสมลงไปค่ะก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะจริงๆเอาอะไรก็ได้ถ้าใครอยากจะ save save cost ให้ประหยัดกว่านี้ก็คงจะเป็นเหล้าขาวล้วนเลยก็ได้นะคะสำหรับสายคอแข็งเนาะโอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะปิดให้แน่นนะคะก็โหลแบบนี้โอเคอยู่นะแต่หาซื้อยากนะคะโหลของปลารู้สึกอ่ะปลาจำขนาดไม่ได้แต่จำได้ว่าซื้อมาสองร้อยบาทเนาะก็อย่าลืมนะคะไปลองชิมกันหนึ่งปีเย้